ได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เอ้าทันจิโร่มาว่ะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผม Uke-Uke นะครับใน Game Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมาเล่น map ที่ชื่อว่า Anime Punching Simulator นะครับเป็น part ที่ 2 แล้วนะครับหลังจาก part ที่ 1 ก็คือ <laughs> ไม่ ยาวนานมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่ากันนะครับมีคลิปอื่นๆมาแทรกแบบว่าเยอะมากเลยนะก็ได้กลับมาเล่นอันนี้เป็น part ที่ 2 นะครับซึ่งไอ้ map นี้มันไม่สามารถแบ่งเป็นด่านๆเหมือนAnime Clicker Simulator ได้เนี่ยครับมันจะแบบด่านหนึ่ง <laughs> มันจะวนไปเรื่อยๆอ่ะมันแบบมันไม่สามารถคือด่านอ่ะมันจะไม่แบ่งแบบเหมือนอันนั้นคือมีภารกิจมีอะไรให้อัพแต่ละด่านใช่ไหมแต่ด่านอ่ะของแบบเนี้ยมันแค่แบบว่ามีตัวกาชาให้สุ่มเพิ่มแค่นั้นเลยมันมีแค่นั้นเลยนะแล้วแบบว่าบางด่านก็จะมีที่สู้บอสหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีทุกด่านเหมือน Anime Clicker อันเนี้ยมันจะค่อนข้างหลวมกว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็มาดูกันว่าตัวกาชาในแต่ละที่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมข้อดีคือมันสามารถเห็นทุกตัวได้เลยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะอย่างเนี้ยตรงเนี้ยมีบีรุทมีโกคูแบ็กมีอะไรเงี้ยเนี่ยมีโกคูมีเบจิต้าโกฮังอะไรเงี้ยครับผม ก็วิธีเล่นก็คือคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงอื่นมาได้ด้วยนะไม่เหมือนแบบ clicker นะอันนี้คือแบบว่าการต่อยครับอุรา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 อุราอุรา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 นะครับผมแล้วจากที่เห็นเนี่ยมันจะได้เป็น energy มานะครับผมยิ่งออกกำลังยิ่งได้พลังงานนะครับผมแล้วก็เอาพลังงานมาขายนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือมันจะล็อกราคาไว้นะครับอย่างตรงเนี้ย200 เอ้ย2,500,000ใช่ไหมเราก็ต้องขายที่2,500,000เพราะว่าถ้าเราแบบสมมติพี่มี94ล้านเนี่ยพี่กด2,500,000ปุ๊บอะมันจะไม่ได้หัก2,500,000นะครับมันจะหักทั้งหมดแต่เราได้เงินแค่800,000จิมเนี่ยมันจะได้แค่นี้เลยนะครับฉะนั้นเราอ่ะต้องมาขายตามเกณฑ์ที่เราถึงเนี่ยตัวเนี้ย65พี่เลยไปแหละพี่ต้องมาขาย250ล้านประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็วิธีอัพพลังเนี่ยเราต้องมาที่ไอหุ่นไล่กานี่ครับเราก็กดอัพนี่อัพนี่ไปนะครับมันก็จะต่อยแรงขึ้นนะครับนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะมีที่อัพแบบเนี้ยที่ map อื่นอีกนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปที่ map นี้ก่อนเลยนะครับ Pirate Island นะครับหรือว่า map วันพีชเนี่ยเพราะว่าผมจะมาเปิดตรงนี้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปมานิดนึงแล้วไฟดับเว้ยไฟหายนะครับเนี่ยเท่าที่เห็นทุกคนจะเห็นว่าผมมีตัวอื่นอยู่ถูกไหมจะมีแบบซาโบมีตัวอื่นอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจะมีซาโบมีซันจิมีหนวดขาวมีอะไรเงี้ยเต็มเลยนะครับใส่ปึ๊บนี่หายมาเลยเหลือเบจิต้าตัวเดียวประมาณนี้แล้วผม เนี่ยผมก็จะเปิดเล่นๆไปเรื่อยๆนะ แบบความตลกของไอ้ต้นคลิปไอ้ที่มันหายไปเนี่ยคือแบบว่า <laughs> ไอ้ตัวเมื่อกี้เลยไอ้ตัวเมื่อกี้แม่งชื่อหามากทุกคน มันคือทาฟาก้าโลใช่ไหมอันนี้มันเขียนว่าอะไรรู้ป่ะทาฟาก้าลาวครับผมคำว่าลาวภาษาอังกฤษประเทศลาวเนี่ยเขียนงี้เลยนะทาฟาก้าลาวนะ โคตรเกรียนนี่เราได้ซันจิมาครับผมซันจินี่ยังแบบใกล้เคียงแต่ว่าจริงๆซันจิมันจะใช้ตัว J ไม่ใช่ตัว G นะครับถ้าเป็นตัว G มันจะอ่านว่าซังกิอะไรประมาณนั้นอะแต่อ่านซันจิได้เหมือนกันเฮ้ยลูฟี่มาเฮ้ยผมได้ตัว 1% โหไอ้แบบนี้ได้ยากมากนะทุกคนว่าอะไรรู้บ้านเนี่ยน้องๆดูว่ามันบวกกันอ่ะมันไม่ได้ 100% เว้ยมันเกินครับเท่ากับว่าตู้หนึ่งอ่ะมีโอกาส 70% ที่จะได้รอมีโอกาส 40% ที่จะได้ซันจิมีโอกาส 40% ที่ได้หนวดขาวอะไรประมาณเนี้ยมันแยกกันเว้ยมีโอกาสแค่ 1% เท่านั้นที่จะได้ลูฟี่แต่จริงๆแล้วมันยากกว่านั้นเยอะนะครับเนี่ยจากเลทเนี่ยเราแบบง่ายๆเลยเอาผลลัพธ์มาบวกกันก็ได้แล้วหารมาเป็นเปอร์เซ็นต์ 1% ของผลลัพธ์ทั้งหมดอ่ะก็คือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูฟี่ครับนี่ครับผมได้ขึ้นชื่อเลยด้วยครับ P H the Mystic 1% ลูฟี่นี่เป็นไงคนอื่นเขาไม่ค่อยได้นะเห็นปะเขาเล่นกันมาตั้งนานเนี่ยใครพิมพ์อะไรเยอะแยะเลยมีผมได้นะครับโอ้โหได้ขึ้นชื่อโคตรเท่คูณ60ด้วยเป็นไงอะลูฟี่อย่างเจ๋งเอามาอยู่หน้าเลยครับนี่ครับได้ลูฟี่นี่ไม่ธรรมดา ซาโบนี่ก็โหดแล้วนะครับซาโบนี่ก็โหดแล้ว นี่ครับทาฟาก้าลาว <laughs> ชื่อแม่งแบบจี้สุดแล้วตั้งแต่เล่นมา ทาฟาก้าลาวของเรา ตอนนี้เราขาดโซโลครับทุกคนแต่ว่าผมคงไม่เปิดให้มันหมดทุกตัวหรอกเปิดเล่นสักนิดนึงสัก10ตัวเปิดเล่นสัก10ตัวทาฟาก้าลาวมา1ตัวครับผมทาฟาก้าลาว มาตัวที่2ครับทาฟาก้าลาวอีกแล้วครับผม ตัวที่3ครับ หนวดขาวมาครับผม ตัวที่4ครับ หนวดขาวครับ ตัวที่5ครับ ทาฟาก้าโลครับ ทาฟาก้าลาว ทาฟาก้าลาวอีกแล้วครับตัวที่6ครับ ตัวที่7ครับ หนวดขาวครับผมอู้มาแค่2ตัวกากสุด ตัวที่8ซาโบมาเยี่ยมยอด อ๋อไม่ได้กากสุดซันจิกากสุดเอ้ยซันจิลองกากสุดหนวดขาวยังโอเค ประมาณนี้ ที่จริงเอาซันจิไปตีบวกได้นะเฮ้ยทำไมซันจิคะแนนดีกว่าหนวดขาวแล้วครับเนี่ย 40% เหมือนกัน ไม่ได้สังเกตเลยนะครับเนี่ย ซันจิเก่งกว่านะครับใช้ 30,000 เจมในการไปแบบนี้ 2.5 ล้านอู้มันรีใหม่หมดเลยไอหอยรอด ไพเรตผมรีไปสเลเยอร์ครับผมไปสเลเยอร์ด่านสเลเยอร์ นี่มีอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ มีดาบพิฆาตอสูรให้เปิดมีเนี่ยครับ เซนิสึนะครับอันนี้ชื่ออะไรนะ ไอหัวหมูอ่ะลืมชื่อแหละ <laughs> มีเดซึโกะมีกิยูแล้วก็มีทันจิโร่นะครับไอหัวหมูมันชื่ออะไรวะเพื่อนทันจิโร่อ่ะผมลืมว่ะ ตอนนี้ใช้ในการเปิดเท่าไหร่ครับบายเอ 20,000 เจมโอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อู้เบนนิสึว่ะ <laughs> เซนิสึเป็นเบนนิสึว่ะเท่าไหร่วะคะแนนเซนิสึ35เท่าหนวดขาวแบบตีมาแล้ว เอาละครับผมเอาละครับมันนะครับผมตอนนี้มันเลยตอนนี้คะแนนแบบโอ้โหเดซึโกะมาครับ เบซึโกะครับตอนนี้ได้เป็นเบซึโกะมา เบซึโกะเอาไปใส่เลยครับ equip ครับ เบซึโกะจัง แต่เบซึโกะจังนี่คะแนนเท่าไหร่เนี่ยใส่มาแล้ว20นะครับเซนิสึแรงกว่านะครับขอได้ เฮ้ยเราใช้ ulti ได้ทุกคนบัม42ล้านต่อยทีดึงได้42ล้าน นี่คือ ulti แล้วใช่ไหมคือมึงแรงได้แค่นี้ถูกไหม <laughs> แรงได้แค่นี้ถูกไหม <laughs> เล่นเอาเวอร์เลยนึกว่าแรงกว่านี้นี่ยุทธอันนี้ได้อะไร18ล้านโอ้โหได้ซะเยอะเลยตกใจหมดอะไรไว้ครับเนี่ย อุ้ยอ๋อ เมื่อกี้มันเขียนชิโนสุเกะจริงๆมันน่าจะชื่ออิโนสุเกะป่ะถ้าจำไม่ผิด ผมไม่ค่อยได้จำชื่อตัวละครเท่าไหร่เวลาดูการ์ตูนนะ จะจำได้แค่บางตัวที่ชอบอะไรประมาณนั้นนะมาครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่ มีเพชรอยู่200กว่าล้านนะครับเหลือเฟือ มาเนซึโกะอีกหนึ่งตัวตอนนี้ทีมวันพีชตกกระป๋องแล้วนะ ทีมเซนิสึมาแล้วนะครับผมทีมแบบว่าดาบพิฆาตอสูร ดูกันว่าผมจะได้ทันจิโร่กับเขาไหม กิยูอย่างเงี้ยทันจิโร่อย่างเงี้ย แต่ว่าตัว 1% มันคะแนนมันโดดมากเลยนะไอ้พวกนี้สู้ไม่ได้เลยนะ อาจจะต้องดูกิยูว่าคะแนนสู้ลูฟี่ได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เอาทันจิโร่มาว่ะ ทันจิโร่ damage คูณ90ครับผม มาครับดาบพิฆาตอสูร vs วันพีช เป็นไง จริงๆคลิปมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันหรอกมันไม่ได้ vs อะไรกันเลย เป็นการมโนของฉันเอง มาครับเนซึโกะ อิโนซุเกะ พอแล้วผมพอใจแล้วผมได้ ทันจิโร่มาผมพอใจแล้ว คือมันยังไม่ตันอ่ะมันสามารถไปได้อีกอ่ะโดยที่ผมไม่ต้องเปิดได้ครบทุกตัวก็ได้อ่ะฉะนั้น เราเล่นไปไกลๆเลยแล้วกันมาดูกันว่าวันนี้ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนนะมันจะมีกี่เรื่องกันในคลิปเนี้ยมันจะมาสักกี่เรื่องผมกลับไปด่านแรกก่อนแป๊บนึง แล้วก็ นี่ครับมาตีบวก เอาตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมาตีบวกนะครับ อย่างหนวดขาวนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วตกกระป๋อง ตีบวกติดนะครับผมเยี่ยมเลยอินุสุเกะครับ อินุสุเกะตีบวกเลยครับเยี่ยมครับ มาครับซันจิครับซันจิตีบวกเลยครับเยี่ยมครับ โอเคตอนนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ฟึบ equip นี่ซันจิตีบวกมาคูณ48นะครับนี่36 36 35โอ้ตัวนี้มันกลับมาใช้ตัวเก่าเพียบเลยว่ะ ผมยังไม่สามารถขึ้นโกได้อะ แสดงว่าคะแนนเราลดแน่เลย อุ้ย 7.52 ไม่ลดไม่ลด เฉลี่ยแล้วถือว่าคุ้มประมาณนั้น ผมขายถึง 100M โอเค ต่อยทีปัก8 ล้านธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหน มา ขาย65 ล้านได้ ปั๊บ ไปเราไปที่ 100K เจมนี่ดีกว่า 100,000 อุ้ยเราไปไกลสุดเลยไหม ไปแบบ ที่ไกลได้90 ล้านเจมนี่ครับสลามครับ ไปอันนี้มันสลามเว้ยแต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างอะเรามานี้ดีกว่านินจาไอซ์แลนด์เรามานินจาหมู่บ้านโคโนฮะ โคโนฮะงาคุเระ65 ล้านมันได้ง่ายเหลือเกิน ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นขายป้าบ40 กว่าล้านอันนี้เปิดทีนึง 75,000อุ้ยไม่คณาผิว หูตู้นี้มีหลายตัวมากนะครับเท่าที่เห็นมีกาอาระมีล็อกลีมีซากุระมีคาคาชิล็อกลีหรือไกไม่รู้นะสองคนนี้แม่งแยกไม่ออกว่ะทรงผมแม่งเหมือนกัน <laughs> แต่น่าจะเป็นล็อกลีนะ ไม่น่าใช่อาจารย์ไก่นะเพราะว่ามีบทกับหมู่บ้านทรายเนี่ยอาจจะเป็นล็อกลีนะครับ แล้วก็ มีคาคาชิมีจิไรยะมีซาสึเกะแล้วก็มีนารูโตะครับผม โอ้ตัวนี้มีหลายตัวมากมาปั๊บล็อกลีจริงด้วยครับชื่อลีครับผม คาคาชิมาครับคาคาชิมาเลยทีเดียวครับ มาดูคะแนนคาคาชิ75เยอะก็ลูฟี่เข้าไปแล้วนะครับผม นารูโตะนะครับ มีอะไรไหม มีวันพีชนารูโตะนะครับแล้วก็ดาบพิฆาตอสูร นี่เมื่อกี้ได้จิไรยะมานะครับผมคูณ100บรา มันเวอร์วังเกินไปแล้วนี่กองทัพรวมครับ3เรื่องมีซันจิลูฟี่2ตัวนะครับจากเรื่องวันพีชดาบพิฆาตอสูรเหลือแค่ซินิสึทันจิโร่นะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้แหละแต่ว่ามันใส่ตรงเนี้ยได้10กว่าตัวนะ ประมาณ12 11ตัว นี่โอ้โหโหดจัดมีอยู่410ล้าน เงินมันเฟ้อจัดๆเลยแต่ <laughs> มันเฟ้อมาก นะคนอื่นเขาไปแบบว่า map อื่นกันแล้วนะไปยันไหนคิริโตะครับผมมาทีละ3 map แล้วกันสำหรับเกมนี้นะจะไม่เปิดครบทุกตัวนะแต่ว่าจะพยายามมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับจะเปิดให้ได้เยอะที่สุดนะ ก็ให้ทุกคนได้ดูกันว่าคะแนนมันเวอร์แค่ไหนนะตอนนี้เราแบบอยากเห็นคะแนนนารูโตะมากเลยนะเดี๋ยวหลังไมค์พี่ไปเปิดเล่นแล้วกันเนาะโอเควันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ map Anime Punching ใครสนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับเล่นไม่ยากแล้วก็เล่นเพลินๆนะโมเดลตัวละครก็ค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีหน้าตานะครับมีรูปทรงอะไรเงี้ยก็โอเคนะส่วนตัวพี่ชอบนะครับเนี่ยมีดาบนี่ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับพวก prop อะไรเงี้ยทำเนียนอยู่นะฮะ โอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย